Welcome to Sky Plants. Wow!
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plant อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาทำคลิป เอ่อ ตัด syngonium นะคะ เพราะว่าพี่ตะวันนะคะได้แชทมานะคะว่า เอ่อ มีต้น syngonium Pink Spot นะคะ ที่มี marble หนึ่งใบนะคะ จะตัดแบบไหนดีนะคะ เพราะว่าการที่มีหนึ่งใบนะคะ แล้วใบต่อๆไปเขาไม่เป็น marble เนี่ย เราก็จำเป็นที่จะต้องตัดส่วนที่เขาไม่ใช่ marble ทิ้งนะคะ เพื่อที่จะเลี้ยงใหม่นะ อ่ะ มาดูกันเลยนะคะ ติ้งต่างว่าตัวเนี้ยเป็น Pink Spot Marble นะคะ แต่จริงๆแล้วตัวนี้ก็ควรที่จะตัดไล่แหละ เพราะเห็นไหมคะ ใบเริ่มจะไม่ชมพูแล้ว ทั้งๆที่เขาคือ Red Spot นะคะ เขาควรที่จะเป็นชมพูมากกว่านี้เนาะ แต่ใบเนี้ยแทบจะไม่มีชมพูแล้ว คิดว่าใบหลอดเนี้ยก็น่าจะไม่ค่อยมีชมพูเหมือนกัน อาจจะมีนิดนึง ทำยังไงเอ่ย ใบนี้นะคะ เป็นใบที่ชมพูที่สุดเนาะ ณ ตอนนี้ที่เรามีทั้ง ทั้งต้นเนี่ย ใบนี้เป็นใบที่ชมพูที่สุด แล้วก็เป็นใบที่ อ่ะ เราอยากจะให้เขาเป็นต้นแม่พันธุ์ของเรา ทำยังไงนะคะ นี่เลย เพื่อนๆนะคะ ตัดตรง ตัดเหนือ ไอ้เจ้าใบด่างของเพื่อนตรงนี้นะคะ ใบด่างเนาะ เดี๋ยวกดลงก่อนแป๊บนึงจะได้เห็นชัดๆ เจ้าใบนี้คือใบด่างอะดูเส้นนะ ดูเส้น ดูก้าน ตรงนี้นะคะ นี่ เพราะฉะนั้นควรที่จะตัดตรงนี้ นี่นะคะ ตัดตรงนี้เพื่อให้ตรงเนี้ยเป็นต้นแม่ เวลาออกเขาก็จะแทงกาบตรงนี้ออกมา อาจจะติดสีที่ดีกว่าเจ้าต้นนี้นะคะ อ่ะ มาดูกัน ทำแค่นี้เลย ตัดชืบทิ้ง นี่ ตัดตัวนี้ทิ้งหรือจะไม่ทิ้งก็ได้นะคะ เพราะว่าเห็นไหม syngonium อะค่ะ มันมีตุ่มๆอยู่เห็นไหม นี่ อันนี้คือก็จะเป็นรากนะคะ ตามข้อของ syngonium มันเกิดได้หมดเลยนะคะ เนี่ยก็แค่ไปจิ้มในวัสดุปลูกหรือจะหุ้มสแฟกนัมมอสก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็เอาไปอบก็ได้หรือไม่ต้องอบก็ได้หรือปักดินทั่วไปเลยก็ได้ ยังไงก็เกิดนะคะ พวกเนี้ย นี่ ตัวเนี้ยก็คือไม่เอานะคะ เพราะว่าสีไม่ดี เราก็นี่เลย จะได้ต้นเนี้ย ใบเนี้ยค่ะ ตั้งใหม่ เวลาเขาแทงออกเนาะ syngonium เขาก็จะแทงตรงนี้ออกมาจากกาบตรงนี้ แล้วก็มาลุ้นกันว่าใบที่จะเกิดออกมาเนี่ย เขาจะเป็นสีชมพูมากขึ้นหรือเปล่านะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็เอาไปปักเล่นๆที่ไหนก็ได้ เพราะน้องนางไม่มีชมพูแล้วนะคะ โอเค อ่ะ พอเรื่องนี้จบนะคะ เราก็มาบอกเรื่องวัสดุปลูกกันต่อเลย อ่าค่ะ พอเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ใส่ปูนแดงนะคะ ทาปูนแดงทั้งตรงที่เราตัด แล้วก็ในส่วนของต้นแม่นะคะ ก็ทาไว้ด้วย อ่า ตัวนี้ก็รอต่อไปนะคะ ให้เขางอกนะคะ เวลาเขาจะเกิดต้นใหม่นะคะ ก็คือจะเกิดตามข้อตรงนี้นะคะ กลับไปข้างในนี้ค่ะ เขาจะแทงต้นใหม่มานะคะ ในส่วนของเจ้าตัวลูกน้อยนะคะ ก็รอจนกว่าปูนแดงเราจะแห้งนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาทำการใส่วัสดุปลูก ซึ่งวัสดุปลูกของเรานะคะ ก็จะมีมะพร้าวสับ ขุยมะพร้าว แล้วก็เพอร์ไลท์นะคะ วันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ เพอร์ไลท์นะคะ เอ่อ ใส่น้ำก่อนนะคะ พรมน้ำก่อนนะคะ ให้เขาชื้นๆนะคะ มันจะไม่มีฝุ่นนะคะ โดนเราเลยนะคะเพื่อนๆ ฝุ่นจะไม่คลุ้ง เพราะว่าถ้าใครใช้เพอร์ไลท์บ่อยๆนะคะ จะรู้เลยว่ามันจะมีฝุ่นนะคะ ฟุ้งมาก ฝุ่นนี้แบบละเอียดด้วยนะคะ เพื่อนๆ ต้องระวังนะคะ เวลาสูดเข้าไปอะค่ะ อันตรายมากเลย ไม่ดีต่อปอดนะคะ เอ่อ มะพร้าวสับกับขุยมะพร้าวอะค่ะ ปกติเราจะเอาไป เอ่อ วางไว้ที่กลางแจ้งนะคะ โดนทั้งน้ำ ทั้งฝน ทั้งแดดนะคะ อยู่แล้ว แล้วก็ก่อนใช้ก็เอาแช่น้ำด้วยนะคะ เพื่อนๆ สัก ล้างสักสองครั้ง อ่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ต้นกระจืดแค่นี้เอง ก็จะใช้ เอ่อ กระถางแค่สามนิ้วพอนะคะ ไม่ ไม่ต้องการให้เขาอยู่ในกระถางใหญ่เกินไปนะคะ เพราะว่าจากการที่จะต้องการชื้นเฉยๆอะค่ะ เขาก็จะแฉะไปนั่นแหละ มันก็ไม่ดีต่อต้นไม้เราเนอะ พอเขามีรากงอกออกมาฟื้นตัวแล้วเราค่อยๆขยับขยายกระถางไปดีกว่านะคะ เพราะบางครั้งอะเวลาเราซื้อต้นไม้เนาะ หรือสั่งซื้อตามอินเทอร์เน็ต เราก็จะเห็นแบบจริงๆอะต้นไม้มันเล็กมากเลยอะ แต่ว่าคนขายก็ใส่กระถางแบบ ใหญ่กว่าตัวเยอะอะ อย่างเงี้ย ก็มันสำหรับเราเราคิดว่ามันไม่จำเป็นนะคะ มันไม่ มันไม่ดีต่อต้นไม้ด้วยแหละ อืม ให้เขาค่อยๆ เราค่อยขยับไซส์ของกระถางต้นไม้ไปเรื่อยๆจะดีกว่า อ่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้ เอ่อ สแฟกนัมมอส นะคะ เอ่อ ไว้ด้านบนนะคะ แต่อันเนี้ยพอเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เอาไปรดน้ำแล้วก็แช่น้ำไว้ครึ่งชั่วโมงก่อนนะคะ เราจะอบนะคะ เพราะว่าจากที่เราตัดเนี่ย คือน้องยังไม่มีรากอากาศ ไม่มีรากออกมาเลยนะคะ เราควรที่จะอบนะคะ เพราะว่ารากจะได้เดินไวขึ้นนะ ค่ะ พอเราใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่แช่น้ำไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็เอา สแฟกนัมมอส นะคะ โปะด้านบนหน่อยๆนะคะ นี้เพื่อนๆก็เอาเข้าไปอบนะคะ เพื่อนๆจะอบใส่เอ่อเจ้าลังพลาสติกก็ได้นะคะ ที่เคยทำคลิปไปแล้วนะคะว่าเอ่อถ้าใครไม่ค่อยมีพื้นที่ที่จะวางเจ้าโรงอบนะคะ หรือไม่สะดวกที่จะใช้เอ่ ถุงพลาสติกมาห่อบ่อยๆนะคะ การใช้ลังพลาสติกเนี่ยก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ว่าไอ้ลังพลาสติกที่เราเพิ่งทำให้ทำคลิปให้ดูน่าจะไม่ถึงอาทิตย์นะคะ ว่าตอนนี้ของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ เอ่อพอเขาอยู่ในเขาเขาควรที่จะอยู่ในโรงอบนะคะ สักประมาณสองอาทิตย์นะคะ เพื่อนๆเป็นอย่างต่ำนะ ระหว่างนั้นนะคะ ก็ช่วง สองสาม วันแรกอะควรหมั่นดูแลเขาหน่อย หมายความว่าเช็คหน่อยว่าเออในโรงอบในถุงอบหรือว่าในถุงพลาสติกของเรานั้นอะมีละอองไอน้ำอะเกาะไหม ถ้าละอองไอน้ำเกาะก็เป็นอันโอเค และพื้นที่ที่เราวางเขาอะค่ะ อยู่ในที่ที่โดนแดดหรือเปล่า ไม่ควรโดนแดดนะคะ เพื่อนๆ โดนแสงก็ได้นิดหน่อยนะคะ เพราะ อุณหภูมิในในโรงอบอะค่ะ ในสิ่งที่เราอบควบแน่นไปค่ะ เขาจะเป็นอุณหภูมิที่ค่อนข้างที่จะสูงกว่าอุณหภูมิภายนอกอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆ เน้นย้ำนะคะว่าอย่าเอาไว้ตรงแดดนะคะ เพราะว่าจะกลายเป็นผักต้มแทนนะคะ ที่จะเป็นต้นไม้สวยงามก็จะได้กินต้นเอ่อก็จะได้กินผักจิ้มน้ำพริกแทนนะคะอ่าสำหรับ การ เอ่อตัดแต่งนะคะ ตัดไล่ตานะคะของ ของเจ้า syngonium หรือต้นอื่นๆนะคะ ก็จะมีวิธีคล้ายๆกันนะคะ เพื่อนๆ คือเลือกใบที่ด่างนะคะ แล้วก็ตัดด้านบนเหนือใบที่ด่างไว้นะคะ แล้วก็รอเวลา ให้เขาแตกออกมาใหม่ แล้วก็ลุ้นกันอีกรอบนะคะ ว่ามันจะเป็นสีอะไรนะคะโอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์นะคะ กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ